ສະບາຍດີເນາະ ອັນນີ້ບັນຍາກາດການໄລຟ໌ສົດຂອງເຮົາເນາະ ການໄລຟ໌ສົດຂອງເຮົາຢູ່ໃນອັນນັ້ນ ອ່າ ເຂດບ້ານທົ່ງຂັນຄຳເນາະ ບັນຍາກາດເປັນແນວໃດເນາະ เห็นบ่เนาะ อันนี้คืออันช่วงไລຍະຂອງການກັກໂຕໂຄວິดอยู่เรือนเนาะ เราบ่มีບ່ອນໄປຄືເຂົາเนาะ สถานที่ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละเนาะ ประมาณนี้แหละ สถานที่เรา อันนี้เป็นบริเวณดาดฟ้าเนาะ ท้องฟ้าสีดำเนาะ ทางโรคระบาด แล้วก็บรรยากาศฝนสิตก เฟื่อดำ ฟ้าลมฝนตกเนาะ เฟื่อดำต่างๆ ก็เลยบรรยากาศเป็นแนวนี้เนาะ กลางคืนเนาะ โอเค อยู่ในปากทางบ้านก็มีอ้ายน้องกองหลอนบ้านเนาะ มีการยามเส้นทาง การยามเส้นทางเนาะ ต่างๆ ง่ายๆกับบรรยากาศเงียบเนาะวันอาทิตย์ ลองเบิ่งว่ามื้อวันจันทร์จะเป็นแนวใดเนาะ บรรยากาศสิเป็นแนวใด ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ เพราะว่าไปไสบ่ได้เนาะ มีการทุกๆบ้านมีการอันเวรยามอยู่ตามแต่ละเขตของภายลาวเนาะ ช่วยกันอยู่เฮือนเนาะ อันนี้เนาะ ช่วยกันอยู่เฮือน เฮ็ดแนวใดให้โควิดมันอันนั้นเจือจางไปหรือว่าหายไปเนาะ และเฮ็ดให้สภาพต่างๆกลับคืนมาคือเก่า โดยเฉพาะแม่นเรื่องเศรษฐกิจนี่แหละเนาะ เศรษฐกิจนี่แหละ ไปเฮ็ดเวียกไปซอกหาเวียกเฮ็ดงานทำก็บ่มีเนาะ หรือว่าจะค้าจะขายก็บ่คล่องบ่สะดวก เฮ็ดหยังก็ยากในช่วงเวลานี้ สิ่งที่เฮ็ดได้ก็คืออยู่ล้าๆเนาะ อยู่เรือน เบิ่งเส้นทางเนาะ อย่าปีนไปเด้อเนียนเด้อ ล้มได้ ตัวนี้มันทางตึกเนาะ เส้นทางตึก ทางนี้จะเป็นเส้นทางเดินสตาร์ทเนาะ ง่ายๆ ถ้าผู้ที่อยู่อันไฮ่อยู่นานี่ก็สบาย อยู่ไฮ่อยู่นานี่สบายแท้เนาะ ย่างออกมาก็เห็นอันนั้นทุ่งหญ้าทุ่งไร่ทุ่งนา เห็นภูเห็นผา เฮาย่างออกมานี่เห็นตึกอาคารบ้านช่อง แล้วแต่คนมักเลยเนาะ บางเทื่อคน คนที่อยู่อันเขตในก็มัก ແບບ ແບບບັນຍາກາດແບບອັນນັ້ນຕຶກອາຄານບ້ານຊ່ອງເນາະ ຄົນຢູ່ທົ່ງນາກໍມັກບັນຍາກາດແບບທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ ແຕ່ບາງຄົນພັດມັກຢູ່ກັບທົ່ງໄຮ່ທົ່งນາໄດ້ເນາະ ພໍມີແນວປູກກິນເນາະ ພໍມີແນວເຮັດ ແນວແນວຫາແນວເຮັດໃຫ້ຕົວເອງບໍ່ໜ້າເບື່ອເນາະ ອັນນີ້ແຕ່ລະມື້ນີ້ ຖ້າບໍ່ແຕ່ລະມື້ຕ້ອງໄດ້ໄປຕະຫຼາດເນາະນີ້ ແຕ່ລະມື້ຕ້ອງໄດ້ໄປໄປຕະຫຼາດ ອາດຈະແມ່ນສອງທິດໄປເທື່ອໜຶ່ງ ຫຼືທິດໜຶ່ງໄປເທື່ອໜຶ່ງ ແຕ່ຢາກຢາກບໍ່ຢາກຕ້ອງໄດ້ມີການຊື້ຢູ່ຊື້ກິນເນາະ ບັນຍາກາດນີ້ເປັນບໍລິເວນດາດຟ້າຫຍັງເນາະ ຝົນໃກ້ຕົກລະ ທາງຟາກນີ້ກໍຈະເປັນຕຶກເນາະ ສູງອີ່ຫຼີເນາະ ສ່ຳນີ້ກໍສູງແລ້ວເນາະ ບັນຍາກາດຕຶກອາຄານເຮົາ ช่วงนี้ ยังไคเนาะว่าได้ขึ้นมา อั่น บริเวณอันนั้นดาดฟ้าพอได้เบิ่งทางนอกทางอันนี้มืดมื้อนี่อยู่แต่ในห้องเนาะ อยู่แต่ทางลุ่ม อันนี้ขึ้นมานอกแน่หน่อยหนึ่งก็ไคแน่ พอได้เบิ่งเส้นทาง พอได้เบิ่งอันพื้นที่สถานที่ต่างๆเป็นแนวใดเนาะ โอเค โอ้ มุมนี้ งามหลายเนาะ เฟื่อ เฟื่อเนาะ เฟื่อกับตะเวนที่กำลังใกล้จะตกดินแล้วเนาะ ใกล้จะมืดลงละ อันนั้นเป็นอาจจะเป็นทิศทางทิศตะเวนตกเนาะ ทิศตะเวนตก ອັນນີ້ກໍມີແຕ່ວ່າຢາກ ອ່າ ໃຫ້ທຸກຄົນເນາະ ເອົາໃຈໃສ່ເນາະ ຢູ່ເຮືອນເນາະ ຢູ່ເຮືອນແລ້ວກໍບໍ່ຕ້ອງວົງຊຸມແຊວ ບໍ່ຕ້ອງເອີ້ນຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ມາເຮືອນ ເຮືອນໃຜເຮືອນມັນເນາະ ຢາກລົມກັນກໍທາງໂทรศัพท์นี่แหละเนาะ แต่ละคน อ่า หรือว่าอยากกินซุ่มแซวก็แม่นกินเฮือนไผเฮือนมันเนาะ เปิดวิดีโอใส่กันแล้วก็แล้วเนาะ บ่ต้องมาเจอกันเนาะ ถ้ามาเจอกันก็จะเป็นปัญหาแล้วก็เป็นความเสี่ยงเฮ็ดให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อพยาธิโควิดได้ง่ายเนาะ เพราะว่าเราบ่รู้ว่ามีไผแด่หรือมีไผแน่หรือที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือว่าเป็นผู้ติดเชื้อ เราก็บ่รู้เนาะ เพราะว่าหลายคนมากหน้าหลายตา แฮ่งหลายคนแฮ่งมีความเสี่ยงเนาะ สถานที่ อีกทั้งเวลาออกจากบ้านจากเรือนก็ต้องให้มีการป้องกันเนาะ พยายามอยู่ พยายาม อ่า เลือกหาโมงเวลาที่ไปตลาดที่คนบ่ คนน้อยที่สุดเนาะ ถ้าเป็นตลาด แล้วก็เจลล้างมือบ่ หน้ากากบ่ พวกนี้แหละเนาะ กะเกียมไว้เวลาออกเรือน อย่าไปเปิดอัน เปิดอันนั้น หยังเขา เขาฮ้องว่าเปิดหน้าเลยเนาะ เพราะว่ามันบ่มีแนวกรอง ก็อาจจะเป็นความเสี่ยงเนาะ ความเสี่ยง ดีแท้ก็อยู่เรือนเนาะ ถ้าออกตลาดก็ให้มีแต่คนเดียวออกเนาะ ล้างมืออันสำคัญแม่นล้างมือนี่แหละ ล้างมือหลายๆเนาะ กินน้ำอุ่น พวกน้ำมีแก๊ส มีโซดา มีอันนั้นอายคาร์บอนไดออกไซด์นี่ หรือว่าพวกมีโซดา มีอันอายต่างๆนี่ ให้บ่กินโลดเนาะ พยายามกินแต่น้ำอุ่นหลายๆ กินแต่น้ำอุ่นน้ำนั่นหลายๆเนาะ แล้วก็อันใดก็ได้ที่มันเฮ็ดให้เรารู้สึกว่ามันอุ่นอยู่ในคอเราตลอดเนาะ แล้วก็ออกกำลังกายหลายๆต่างๆเนาะ ตามด้วยอันนั้นวิตามินต่างๆเนาะ เพื่อเสริมสร้างภูมิต้านทานให้ให้ตัวเราเอง บันยากาศบ้านเนาะ อันนี้ก็คืออ้ายน้องกองหลอนบ้านเราเนาะ ก็มีการยาม ยามเส้นทางเนาะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บ่มีอันนั้น บ่มี น่าจะแม่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเนาะ บ่หยุดเนาะ สถานที่ ฟ้าเริ่มมืดลงแล้วเนาะ อันนี้เป็นมุม มุมที่อันน่ะ ถือว่าวิวเนาะ มุมเส้นทาง อันนี้เป็นเส้นทางเนาะ นี่ก็เส้นทาง นี่ก็เส้นทาง เส้นทางเนาะ เดี๋ยวมาทางนี้ก็เป็นตึกอาคารต่างๆเนาะ ตึกอาคารต่างๆ ให้ให้ให้เราเบิ่งเนาะ <coughs> นี่ก็จะเป็น อ่า วิวเนาะ ช่วงนี้ก็ได้อดทนไปเนาะ อดทนไป แล้วก็ต้องได้อดทนไปตลอดเนาะ เพราะว่าเราบ่ฮู้ว่าสถานการณ์สิดีขึ้นบ่ หรือสิร้ายลง หรือจะยังบ่ดีขึ้นอยู่เนาะ ก็ต้องได้ปฏิบัติตามนโยบายคำสั่งของเพิ่นเนาะ ให้เคร่งครัดเนาะ เพื่อตัวเราเองแล้วก็เพื่อหมดทุกคน อันนี้เบิ่งวิวเนาะ วิวอันนั้นงามๆยามยามกลางคืนเนาะ อ่า ช่วงกลางคืนนี่แหละเนาะ โอเค ขอบใจเนาะ ที่ไผเข้ามาชมคลิปนี้เนาะ ถ้าว่าแนวใดก็อย่าลืมกดติดติดตามเนาะ กดติดตามเพจ อ่า สามอ้ายน้องเราเนาะ ก็ขอบใจ